สวัสดีครับผม ตอบคำถามคอมเมนต์นี้นะครับ ที่ถามเข้ามาว่าลง Database ไทยลีกยังไงนะฮะเดี๋ยวนี้จะทำให้ดูนะครับ ก่อนที่ไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับผมก็ให้เข้ามาที่ลิงก์ ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใน description นะครับ ก็กดเข้าลิงก์มาแล้วกดดาวน์โหลดได้เลยนะ ปึ๊บ ชื่อเรียบร้อยนะครับ ไฟล์ดาวน์โหลดก็จะมาอยู่ในนี้ ในไฟล์ดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็ คัดมาเลย คัดมาเลยนะ แล้วก็มาที่ Document for Interactive Football Manager ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็มาที่ Editor Data แล้วมันคลิกเข้ามานะ แล้วก็คลิกขวา Paste นะครับ เราไปดูข้างใน ข้างในก็จะมีไฟล์อยู่ สาม ไฟล์นะ มี อะไรเนี่ย อาเซียน อ่า ไฟล์นี้ โอเค เสร็จแล้วเราก็แตกไฟล์นะครับ มันเราก็จะได้มาเป็น สาม ไฟล์นี้ อาเซียน ไทยลีก เอฟ เอ็ม ยี่สิบสี่ เอ เอฟ ซี อ่าฮะ อันนี้ผมแตกไว้แล้วเนาะ แตกมาปุ๊บ อ่า แตกมาแล้วมันจะได้เป็นโฟลเดอร์ไทยลีกก่อน ใช่ไหม แล้วเราก็ copy copy สามไฟล์นี้ออกมาไว้ข้างนอกนี้ ให้มันอยู่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าเกม เข้าเกมเริ่มต้องเริ่มเกมใหม่นะ ไม่งั้นมันจะ มันจะไม่ได้นะ ต้องเริ่มเกมใหม่แล้วสร้างเซฟใหม่ เริ่มเกมใหม่แล้วก็ ไปที่อาชีพ อ่า แล้วก็คลิกตรงนี้ครับ ฐานข้อมูลอัปเดต จะมีให้เลือกนี่ เราก็ติ๊ก สามอันเมื่อกี้นะ นี่ นี่ ถ้าใครลงไทยบิวตัวเต็มไปก็กดอันนี้ไปด้วย Thai Language นะ ก็เท่ากับว่าเราจะติ๊กทั้งหมด สี่ อัน กดยืนยัน เลือกโหมดเกม ดังเดิมไป ปึ๊บ เพิ่มประเทศนะ ประเทศไทย เอาตั้งแต่ไทยลีกสามเลย แล้วเราก็เลือกตรงนี้นะครับ ไทยลีก ช่วง pre-season ต้นฤดูกาลนะ ที่ เจ็ด เดือนแปด สองพันยี่สิบสาม นะครับ ไปปุ๊บกดเริ่มเกม ทีนี้ก็รอสักครู่ มาแล้วครับ แล้วก็เลือกโปรไฟล์ของเรานะครับ อ่า เรียบร้อยครับ ครบถ้วน อันนี้คือไทยลีกสองนะฮะ มาดูไทยลีกหนึ่งกัน อ่า ดูทีมซิ อ่า ประมาณนี้นะครับ รายชื่อ บี จี ปทุม สารัตธีรศิลป์ ชนาทิพย์ วาลิศ การท่าเรือ ก็เลือกเล่นทีมที่ชื่นชอบได้เลยนะครับ มียันไทยลีกสามนะ ประมาณนี้นะครับผม ถ้า ชื่นชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย